เอาบ่ตุ๊กตา
ตุ๊กตาให้น้องผู้หญิงเหรอ
เอาบ่
ให้น้องผู้หญิงเหรอลูก เออเนี่ยเอาให้น้องผู้หญิง
เออ
ให้น้อง
เอาบ่ตุ๊กตา
พุละโตบ้างยังเอาพุละโตลูกให้น้องพุละโต
เอาไปให้บัก
เอาถุงหิวใส่นะพ่อ ถุงหิวมีบ่
ก็นิมนต์
ถุงหิวอยู่ในอัน
ไม่เอาให้น้องฉัน
ถุงหิวอยู่อัน
ไม่ฉันบอกให้
ในกระเป๋าแม่น่ะ
ได้บ่แม่ตัวนี้
อ่ะ
เอาไว้ เอาไว้
อย่าเอาแม่ไปให้น้อง
ที่ล่ะลูก
กำลังหาตัว
วิ โรสท้ายลูกจังไหนถามกัน
ยุบ หม้อหรือปอหม้อใดนี่
มหนึ่ง
อันนี้ปหกครับผม
มหนึ่งเฮ้ย
บ่หก
มสอง
ปอปอหาปอหา
เออปปหาครับผมมสองแล้วก็น้องอันนี้มหนึ่ง
ยายายาไปยา
บ่
ยา
เอาอันนี้คนอย่างนี้ขึ้นมาเอาคน
เอ้ยเอาถุง
ส่งให้ร้านเลยเอา เต็มไทยวะ
คือหูจักพี่อุ๋งอิงล่ะ เฮ้ยแม่ถามเนี่ยคือหูจักพี่อุ๋งอิงหูจักทางใด
เออเบิ่งในเฟซจ้ะ
ตาม
บ่
นะครับผมติดตามเพจอยู่ผม
บ่
เอฟ ซี ตัวน้อยตัวนี้ลูก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
นั่นแล้ว <laughs> รูปรอ
ถ่ายวะ
เออ
มา ไปหาเจน้ำกันนะ
เอาไปเนี่ย
ไปเปลี่ยนสีกันหนีหนีหนี ไม่
<laughs> เอาคืออีหล่าคือบ่เอาสีชมพู
ถ่ายบ่
นั่นแหละเอาสีน้ำตาล
เต้ทายบ่เต้
บ่บ่ให้บ่ให้
เตะไทยปะเตะ ปะไทยนะ
ไปแล้วบ๊ายบาย อ่ะลูกพงนี่ลูก
มาเลี้ยงมาบ่
มาอยู่ครับ
เออ มาเลี้ยงเจอกัน
อ้าวส่งหาเด้อ
เลิกเลิกเรียนแล้ว
เดี๋ยว